ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะครับเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro นะครับ นี่เลยเพิ่งได้เครื่องมานะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ราคานะเพื่อนๆนะ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว RAM 6 ROM 64 นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ ตัวที่พี่ใหญ่ได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 นะครับเพื่อนๆตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับเป็นทั้งหมด 2 ราคานะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของยอดขายกันหน่อยเพื่อนๆนะว่าตระกูลซีรีส์ Redmi เนี่ยเขาขายทั่วโลกไปเนี่ยได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ข้อมูลจนถึงไตรมาสที่ 4 ปี 2019 นะครับ ซีรีส์ที่เป็น Redmi Note เนี่ยขายทั่วโลกอยู่ที่ 110 ล้านเครื่องเลยนะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆเลยเพื่อนๆ ไม่น่าแปลกใจนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยคือ Redmi Note เนี่ยเขาจัดมาค่อนข้างเต็มเพื่อนๆ แล้วก็ราคาเนี่ยคือสามารถจับต้องได้สเปคเครื่องดีนะครับกล้องดี ต้องบอกว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะโอ้โหมันจัดมาคุ้มเกินราคามากๆเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารีวิวแกะกล่องเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro กันนะครับดูซิว่าสเปคตัวเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง แล้วภายในกล่องมีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะครับ มาไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆสเปคเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหจัดเต็มมากเลยนะเพื่อนนะตัวนี้นะ แต่นะฮะแกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วดูซิว่ามันจะมีอะไรมาให้เราบ้างเนาะนี่คือกล่องเล็กนะเพื่อนๆมาดูภายในกล่องเล็กกันมีอะไรแถมมาให้เราบ้าง อย่างแรกที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะเพื่อนๆนะ โอเคแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ นี่เลย ภาษาไทยนะครับไม่มีนะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องใช้ Google แปล <laughs> อันนี้จะเป็นเคสนะครับเคสนะเคสตัวนี้เป็นแบบใสนะครับเพื่อนๆนะขนาดก็ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปต้องบอกว่าขนาดกำลังพอดีพอดีเลยแหละตัวนี้นี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องเล็กนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเนาะ เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับสาย USB นะครับเพื่อนๆนะตัวนี้เป็น Type C เรียบร้อยแล้วขนาดสายนี่คือว่าหนามากนะครับรับรองได้เลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับอย่างที่2เพื่อนๆนะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับข้อดีของมันคืออะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยสามารถชาร์จไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์เลยนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าดีมากๆเลยเพราะตัวเครื่องของเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro เนี่ยรองรับแค่ 30 วัตต์นะแต่ว่านี่เขาให้มาเผื่อเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองแกะเจ้าพลาสติกนี้ออกกันก่อนดีกว่านะจะได้เห็นตัวเครื่องกันแบบชัดๆนะครับ ริงโอ้โห เพื่อนๆดูดิ ไฮโซมากนะฮะด้านหลังเนี่ยเงาเหมือนกระจกเลยคือเราสามารถส่องเป็นกระจกได้เห็นไหมพี่ใหญ่สามารถส่องเห็นหน้าพี่ใหญ่ได้เลยนะครับต้องบอกว่าตัวเครื่องนี้คือโอ้โหพรีเมียมมากๆเลยเพื่อน ดูดิสวยมากโอ้โหสีนี้นะฮะข้างกล่องเนี่ยจะเขียนว่าเป็นสีเขียวนะเพื่อนนะจริงๆแล้วมันก็เป็นสีเขียวแหละเพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูผ่านคลิปแบบนี้มันอาจจะเป็นออกแนวบูๆหน่อยเนาะซึ่งจริงๆก็เป็นสีเขียวนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันหน่อยนะเพื่อนนะว่า ปุ่มตัวสแกนลายนิ้วมือช่องเสียบสายชาร์จพอร์ตหูฟังลำโพงอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับเริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะเพื่อนๆนะตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับตัวนี้เป็น Type C เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไมค์นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะเพื่อนๆนะฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับจะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่ม power นะซึ่งปุ่ม power เนี่ยคือเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือภายในตัวด้วยนะเพื่อนๆนะสาเหตุที่ทาง Redmi เนี่ยเขาเอาปุ่มสแกนลายนิ้วมือมาไว้ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยสาเหตุก็เนื่องจากว่าเขาต้องการให้การใช้งานเนี่ยคือมันง่ายนะครับเวลาที่เราจับมือถือเนี่ยคือธรรมชาติของเราจะจับประมาณนี้ใช่ไหม เขาต้องการให้มันไม่ฝืนธรรมชาติของคนเราเพื่อนๆนะเขาก็เลยเอาปุ่มมาใช้ตรงปุ่ม power แบบนี้ตัวสแกนนะมันก็เลยทำให้การใช้งานนี่คือค่อนข้างง่ายคือเราไม่ต้องมาฝืนที่บอกว่าจะต้องมาสแกนแบบนี้ต้องพลิกมือมาเข้าใจไหมมันพลิกมือมาอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะฝืนธรรมชาติเขาก็เลยใส่มาที่ปุ่ม power ซะเลยจะได้ใช้งานง่ายๆนะครับส่วนด้านบนตัวเครื่องนะครับมีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็สามารถใช้เป็นรีโมทคอนโทรลอินฟราเรดได้อีกต่างหากนะจ๊ะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่ามันสามารถใส่ได้กี่ซิมกี่เมมกันมาดูกันหน่อยเพื่อนๆนะแน่นอนเราว่าเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro ตัวนี้นะฮะสามารถใส่ซิมได้แบบ3สล็อตนั่นเองเพื่อนๆนั่นก็คือ2ซิมนาโนนะครับบวกกับอีก1 Memory Card นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยเพื่อนๆดูซิว่าเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro เนี่ยได้คะแนน AnTuTu ไปเท่าไหร่นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากๆเพื่อนๆได้คะแนนไปทั้งสิ้น 277,410 คะแนนนะครับเป็นคะแนนของ CPU สัก 100,137 คะแนนเลยนะเพื่อนๆนะส่วนคะแนนการ์ดจอได้ไปที่ 71,364 คะแนนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องของตัว Redmi Note 9 Pro กันหน่อยเพื่อนๆนะดูซิว่าสเปคเป็นไงกันบ้างนะครับพี่เอกขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกันเพื่อนๆ Redmi Note 9 Pro ตัวนี้นะครับขนาดของหน้าจอเนี่ย 6.67 นิ้วนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าขนาดนี้คือใหญ่เลยนะ ต้องบอกว่าหน้าจอก็สีสันค่อนข้างสดใสดีทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของการดีไซน์หน้าจอตัวนี้เป็นการดีไซน์แบบ dot display นะเพื่อนๆนะ dot display เป็นยังไงก็เป็นลักษณะที่กล้องอยู่ตรงกลางแบบเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆการดีไซน์ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ dot display นั่นเองส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเพื่อนๆตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นะครับเพื่อนๆสามารถดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube ได้เนี่ยจะอยู่ที่ 1080p นะครับเพื่อนๆนะอัตราส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้อยู่ที่ 20:9 นะครับลักษณะจะเป็นทรงยาวๆแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของ CPU นะครับ Redmi Note 9 Pro ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 720G นะครับเพื่อนๆชิปเซ็ตตัวนี้ขนาด 8 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะต้องบอกว่าชิปเซ็ตตัวนี้ขนาดเล็กมากเจ้าตัว Snapdragon 720G ตัวนี้นะฮะถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวก่อนหน้าอย่างเช่นตัว Snapdragon 712 เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ CPU การ์ดจอพวกนี้นะฮะมันพัฒนาขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยเดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับระหว่าง 720G กับ 712 เป็นยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของ CPU เนี่ยเจ้าตัว 720G ดีขึ้นกว่า 712 ค่อนข้างเยอะเพื่อนๆตัวนี้ดีขึ้นมากว่าเดิมประมาณ 36% เลยนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิม 14% แล้วก็ในเรื่องของ AI ความฉลาดของชิปเซ็ตตัวนี้คือ 720G อ่ะดีกว่า 712 ขึ้นมา 115% นะครับในส่วนของที่เป็น AI นะต้องบอกว่าชิปเซ็ต 720G เนี่ยคือดีกว่าเดิมเยอะมากๆเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจ่ายใน rate ราคาประมาณ 7,000 กว่าๆถึง 9,000 กว่าๆแต่ว่าได้ 720G มาใช้งานเนี่ยพี่ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับมาดูกันในส่วนของการ์ดจอกันบ้างเพื่อนๆนะการ์ดจอตัวนี้จะเป็น Adreno 618 นะครับในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 2 ขนาดนะเพื่อนๆนะตัวแรกจะเป็นตัว RAM 6 ROM 64 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับส่วนตัวที่พี่ Yai Review เนี่ยจะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,999 บาทนั่นเองเพื่อนๆนะในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Android 10 เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแล้วก็มีการครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน11 แล้วนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับเพื่อนๆนะตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับต้องบอกว่ามันชัดมากๆเลยนะ ในส่วนของกล้องหลังนะครับมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัวนะครับเพื่อนๆนะตัวแรกเลยเนี่ยความละเอียดเยอะมากเพื่อนๆตัวนี้อยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.89 นะครับตัวนี้ก็น่าเสียดายเนาะค่ารูรับแสงเนี่ยถ้าให้มาสักประมาณ f 1.79 เนี่ยจะดีมากๆเลยเพื่อนๆนะตัวที่2นะครับฝั่งขวามือด้านบนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกล้อง depth นะเพื่อนๆนะเอาไว้วัดความชัดลึกชัดตื้นอะไรแบบนี้แหละตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่2ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะครับตัวต่อมาเพื่อนๆจะเป็นกล้อง wide นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะเพื่อนๆนะตัวนี้มุมมองกว้างถึง 119 องศากันเลยทีเดียว ตัวสุดท้ายเพื่อนๆนะจะเป็นกล้อง macro นะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 โดยปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นประมาณสัก 2 ล้านพิกเซลเนาะที่เป็นเลนส์ macro นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็ให้มาความละเอียดค่อนข้างดีเลยนะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆนะ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้มาที่ 5,000 กับอีก 20 มิลลิแอมป์นะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้นะครับเขารองรับชาร์จเร็วให้ด้วย 30 วัตต์นะครับ ซึ่งทาง Redmi เนี่ยเขาก็เคลมมาว่าสามารถเล่นเพลงต่อเนื่องได้อยู่ที่ 147 ชั่วโมงนะครับ สามารถโทรต่อเนื่องได้อยู่ที่ 33 ชั่วโมง แล้วก็สามารถใช้นำทางต่อเนื่องได้ถึง 16 ชั่วโมงเลยนะ ส่วนการเล่นเกมนะครับ สามารถเล่นเกมต่อเนื่องได้อยู่ที่ 13 ชั่วโมงเลยทีเดียว ต้องบอกว่าในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตอนเปิดตัวนะเพื่อนๆนะ ทาง Redmi เขาก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์มาด้วยนะฮะ มอเตอร์ของตัว Redmi Note 9 Pro เนี่ยเขาบอกว่ามันสั่นได้สมจริงมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ มีรูปแบบการสั่นเนี่ยอยู่ทั้งหมด 150 แบบเลยนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นพวกการสั่นแบบปุ่มกดการซูมปลดล็อกพวกการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ พวกไฟฉายอะไรแบบนี้นะ ก็มีมาให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของบลูทูธเนี่ยตัวนี้รองรับบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอร์ตชาร์จอย่างที่บอกไปว่าเป็น Type C นะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย Redmi Note 9 Pro ตัวนี้มี NFC เอาไว้ให้เราใช้งานอีกต่างหากเพื่อนๆ ต้องบอกว่าคุณสมบัติทุกอย่างนี่คือจัดเต็มมากๆนะครับ ในส่วนของรูปร่างหน้าตา UI นะครับ พวกไอคอนต่างๆ ก็เหมือนกันเลยเพื่อนๆ กับพวก Redmi Note 9S หรือแม้กระทั่งพวก Redmi Note 9 นะ ไอคอนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ กันบ้างเพื่อนๆนะ ดูสิอัปเดตระบบนะครับ มีอะไรแจ้งมาให้เราทราบเนี่ย โอ้โห ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ก็มีการแจ้งเตือนมาเรียบร้อยให้พี่เออัพเนาะแต่ว่าพี่เอกก็ยังไม่อัพละกัน การอัปเดตทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 148 เมกนะเพื่อนๆนะ ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อนๆนะ Redmi Note 9 Pro ตัวนี้สามารถรองรับ Wi-Fi 2.4 GHz ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัว Wi-Fi 5.0 GHz ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัว Wi-Fi 5.0 GHz ของพี่ใหญ่เนี่ยอยู่ไกลออกจากห้องรีวิวมากๆเลยเพื่อนๆแต่ว่า Redmi Note 9 Pro ตัวนี้สามารถมองเห็น Wi-Fi ของพี่ใหญ่ได้นะ แสดงว่าตัวรับสัญญาณของเขาเนี่ยคือดีมากๆเลยเพื่อนๆ ในส่วนของการแสดงผลนะครับ มาดูกันหน่อยเพื่อนๆก็จะมีในส่วนของการปรับแสงเนาะตัวนี้สามารถปรับเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้หรือว่าจะปรับเองก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีโหมดอ่านเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็เป็นการลดแสงสีฟ้านั่นเองนะครับ หน้าจอเราก็จะเป็นแบบส้มๆแบบนี้แหละนะฮะนอกจากนี้แล้วนะฮะถ้าใครอยากถนอมสายตามากกว่านี้ สามารถใช้งานในส่วนของโหมดมืดได้ตัวนี้มีมาให้ใช้งานนะครับ สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะ สมมุติว่าเรานอนประมาณ3ทุ่มใช่ไหมเราตั้งให้มันแบบว่า3ทุ่มปรับเป็นธีมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเพื่อนโหมดมืดเนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยถนอมสายตามากกว่าโหมดอ่านอีกนะ รับรองได้เลยว่าแสงสีฟ้าจะไม่มาทำลายสายตาของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเมนูทุกอย่างจะกลายเป็นสีดำหมดเลยเพื่อนๆต่อมาเป็นขนาดของอักษรนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะเพื่อนๆแล้วก็ต้องบอกว่าขนาดของหมวดอักษรเนี่ยมีให้เลือกไซส์ค่อนข้างเยอะเลยเล็กสุดเนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ย XS นะครับตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นไซส์ S เนาะไซส์ M นะครับ L XL XXL นะครับที่เขาทำมาหลายขนาดแบบนี้คือเขาต้องการเจาะกลุ่มคนทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนแบบว่าเป็นเด็กเล็กหรือว่ากลุ่มวัยทำงานหรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเราสามารถที่จะใช้งานในส่วนของตัวหนังสือเนี่ยได้ตามใจเราเองเลยเห็นไหม เขาสามารถเจาะกลุ่มได้ทุกกลุ่มเลยเพื่อนไม่ว่าคุณจะสายตาแย่ขนาดไหนนะครับคุณก็ยังสามารถใช้งานเจ้าตัว Redmi Note 9 ตระกูลต่างๆได้นะครับต่อมาเพื่อนๆเรามาดูกันที่รหัสผ่านและความปลอดภัยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ใหญ่ขออนุญาตเพิ่มลายนิ้วมือกันหน่อยนะเดี๋ยวเรามาลองเทคกันว่าเขาสามารถที่จะปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่าเพราะว่าเป็นการสแกนอยู่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่ตั้งรูปแบบกันก่อนละกัน โอเคนะครับ เรามาลองสแกนกันเพื่อน เราก็ขยับซ้ายทีขวาทีนะฮะอย่าอยู่ตำแหน่งเดิม จริงๆพี่ใหญ่ก็ชอบการสแกนอยู่ด้านข้างตัวเครื่องหรือไม่ก็ด้านหลังตัวเครื่องมากกว่านะค่อนข้างใช้งานง่ายนะโอเคเพื่อนๆนี่คือล็อกหน้าจอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลอง test กันนะครับ1 2 3โอเคนะเพื่อนนะอีกสักรอบอีกสักรอบพี่มือพี่ใหญ่มันไม่ค่อยโดนเอาใหม่เอาใหม่1 2 3ถือว่าเร็วนะเพื่อนนะ1 2 3เห็นไหม1 2 3โอ้โหปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วมากๆต่อมาเพื่อนๆเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะฮะเดี๋ยวเรามาเพิ่มรูปแบบของใบหน้ากัน รอสักครู่นะเพื่อนนะ โอเคนะครับ โอ้โหสแกนรวดเร็วเกินไปไหมจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเพื่อน ล็อกหน้าจอก่อน อันนั้นแน่ ไวใช้ได้ โอ้โห ดูดิเพื่อนต้องบอกเลยว่าการปลดล็อกด้วยใบหน้าหรือแม้กระทั่งการสแกนลายนิ้วมือนะครับเพื่อนๆเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro ตัวนี้สามารถปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวส่วนการใช้งาน2 Account นะครับพวก2 Facebook 2 Line อะไรแบบนี้ Note 9 Pro ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะเพื่อนๆสามารถเข้ามาที่แอปได้เลยนะครับเลือกโคนแอปไปเลยนะนี่คือแอปพลิเคชันทุกอย่างนะเพื่อนๆที่มันสามารถใช้งาน2 Account ได้นะครับอุ้ยเยอะเลยนะ แม้กระทั่งพวกเกมก็สามารถใช้งาน2 Account ได้เหรอเนี่ยโอ้โห Facebook นะครับเราเปิดไปได้เลยเพื่อนๆมันก็กำลังสร้างแอปโคนขึ้นมานะฮะ Facebook หลักเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นไอคอนแบบนี้นะครับ ส่วน Facebook ที่เราโคลนขึ้นมาใหม่จะมีแถบสีแดงอย่างนี้นะฮะ นี่คือ Facebook อันที่ 2 ของเรา เพียงเท่านี้เราก็ใช้งาน 2 Facebook 2 Account ได้แล้วเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Storage กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ให้มาที่ 128 กิกนะครับ เหลือใช้งานจริงเท่าไหร่เนี่ย เหลือใช้งานจริงอยู่ประมาณ 107 กิกนะครับเพื่อนๆนะ ก็ใช้ไปแล้วประมาณ 4% ประมาณนี้นะฮะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของที่ตัว Note 9 Pro กันหน่อยนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะ หมวดหมู่แรกที่เราจะมาดูก็คือการถ่าย slow motion นะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือก frame rate ได้นะเพื่อนๆนะ อย่างเช่นตัวนี้ จะมี 120 frame rate มาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็จะเป็น 240 frame rate 960 frame rate มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 3 ระดับนะครับเพื่อนๆ หมวดหมู่ต่อมาจะเป็นการถ่ายวิดีโอสั้นนะครับ การถ่ายวิดีโอสั้นนี้ก็สามารถเลือกเลนได้ด้วยนะเพื่อนๆจะเอาเป็นเลนมุมกว้างก็ได้ เลนปกติก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบซูมๆแบบนี้ก็ได้นะฮะ ระยะใกล้เข้ามาหน่อย เราก็สามารถที่จะเลือกพวกความช้าได้ด้วยนะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบความเร็วแบบนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ จะเป็นลูกเล่นต่างๆนะเพื่อนๆนะ ดูดิ น่ารักอะ่ะ คือลูกเล่นเขาค่อนข้างเยอะนะ โอ้โห <laughs> เยอะไปไหมเนี่ย นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้เลย นี่คือในส่วนของวิดีโอสั้นเพื่อนๆ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถถ่ายได้กี่อย่างกี่แบบความละเอียดกันบ้าง อย่างแรกที่เราเห็นเลยเพื่อนๆจะเป็น 1080p 60 frame rate นะครับ แล้วก็จะเป็น 4K 30 frame rate นะครับ 720p 30 frame rate 1080p 30 frame rate ได้ทั้งหมดอยู่ 4 อย่างนะเพื่อนๆนะ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายแบบวิดีโอเคลื่อนไหวช้าก็ได้ หรือว่าจะใส่กรอบภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งเลนส์ macro เนี่ยก็สามารถที่จะอัดวิดีโอได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมี beauty สามารถปรับค่าความเนียนของใบหน้าได้นะเนี่ยเห็นไหมของพี่อาจจะมีรอยสิวนะ ถ้าเราปรับไปสุดแบบเนี้ยหน้ามันเนียนขึ้นนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเห็นวิดีโอของใครนะที่แบบว่าหน้าใสๆเนียนๆเนี่ยอย่าเพิ่งไว้ใจนะ เพราะขนาดของพี่ใหญ่เนี่ยเห็นไหมมันยังเนียนขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เราใช้งานด้วยเพื่อนๆนะ ชอบโทนสีโทนแสงแบบไหนนี่คือไปเลือกใช้ได้เลย มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนี่คือแบบปกตินะทีนี้เรามาดูกันที่ความละเอียดกันบ้างนะครับ ถ้าเราใช้โหมด Beauty นะเพื่อนๆนะ มันจะ fix ไว้เลยว่าความละเอียดของวิดีโอเนี่ยจะอยู่ที่ 720p 30 frame rate นะครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราปิดโหมด Beauty แล้วเรามาดูกัน วิดีโอกล้องหน้าได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ แล้วก็ 720p 30 frame rate นะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นการถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Beauty มาให้เราใช้งานด้วยนะ ปรับค่าความเนียนของผิว นี่นะฮะ โอ้โห หน้าเนียนกริบเลยทีนี้ ดูดิเพื่อน รอยสิวนี่คือหายไปหมดเลย อ่ะดูดิถ้าสมมติว่าไม่เปิดนะรอยสิวนี่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยโอ้โหหน้าเราทำไมทุเรศขนาดนี้เพื่อนๆนี่คือ Beauty นะเขาเกลี่ยหน้าได้ค่อนข้างดีแล้วก็สามารถที่จะปรับหน้าเรียวได้ด้วยนะครับ ปึ้งโอ้โห หน้าเรียวขึ้นมาทันทีแล้วก็สามารถปรับ ดวงตาให้มันตาโตได้เพื่อนๆนะ Beauty ก็สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นิดหน่อยนะเพื่อนนะปรับหน้าเรียวปรับผิวเนียนปรับตาโตประมาณนี้แล้วก็มีส่วนของ ฟิลเตอร์ต่างๆโอ้โหมีมาให้ใช้งานเพื่อนๆนะโทนสีโทนแสงชอบแบบไหนไปลองปรับกันดูจะเป็นแบบแนววินเทจวินเทจหน่อยแบบนี้ก็มี นี่เลย นะไปลองใช้กันดูเพื่อนๆ ส่วนกล้องหลังนะครับเราสามารถเลือกเลนได้เลยเพื่อนๆตัวนี้เป็นเลนแบบปกติเนาะกดถ่ายไปได้เลยนะครับมาดูไฟล์กันหน่อยตัวนี้ยังไม่ใช่64นะเป็นการถ่ายแบบปกตินะเพื่อนๆนะโอ้โหต้องบอกว่าชัดมากตัวแบบดูดิ คือกล้องของพวก Redmi Note เนี่ยตระกูลซีรีส์พวกนี้นะเขาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะเพื่อนเรทราคา 4-5 พันนี่ก็คือถ่ายรูปได้ค่อนข้างดีแล้วนี่คือ Note 9 Pro อ่ะคือกล้องดีมากเพื่อนๆหรือถ้าเราต้องการถ่ายแบบมุมกว้างๆนะครับตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานนะเห็นไหม ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะเพื่อน ปึ๊บกดถ่ายไปได้เลยมาดูไฟล์กันหน่อย นะ ความละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเพื่อนๆนะเพราะว่า8ล้านพิกเซลนะครับนี่เวลาขยายมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ได้ประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าใครต้องการถ่ายระยะใกล้นะครับก็สามารถขยับมาที่ 2x ได้นะฮะซูมให้อัตโนมัติเลยนี่นอกจากนี้แล้วนะเพื่อนๆนะก็มีในส่วนของหมวด Beauty นะครับมาให้เราใช้งานเหมือนกัน เนี่ยสามารถปรับค่าความเนียนได้นะแต่ว่ากล้องหลังนะมันจะไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้จะได้เฉพาะ Beauty เท่านั้นแล้วก็ฟิลเตอร์ต่างๆก็เหมือนเดิมเพื่อนๆมีมาให้ใช้งานอย่างครบครันเลยทีเดียวต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ HDR นะครับเพื่อนๆสามารถเปิดช่วยได้หรือแม้กระทั่งหมวด AI เราตั้งเป็นรูปแบบอัตโนมัติก็ได้เหมือนกันเพื่อนๆหมวดหมู่ต่อมาเพื่อนๆจะเป็นการถ่ายรูปด้วยความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้ Ultra HD ถูกเปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูไฟล์กันหน่อยเพื่อนๆนะ นี่ 64 ล้านพิกเซลชัดกันขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะฮะ โอ้โห คือชัดมากเพื่อนๆนะ ดูดิแล้วเราสามารถที่จะซูมได้เยอะกว่าเดิมค่อนข้างมากเพื่อนๆซูมยันดวงตาเอาดิ <laughs> แล้วก็ต้องบอกว่าเอ้ยกล้องเขาดีจริงๆนะเพื่อนนะ นี่คือความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับต่อไปเป็นการถ่ายภาพบุคคลก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองเพื่อนๆเราสามารถที่จะเลือกค่า f ได้ด้วยนี่จะเอาแบบว่าเบลอมากเบลอน้อยนะครับนี่คือ f 1.0 นะเพื่อนๆนะ ถ่ายไปได้เลย รอประมวลผลสักครู่โอ้โหต้องบอกว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนี่คือ ภาพดีมากอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม ฉากหลังที่ละลายคือไม่มีกินเข้ามาในตัวแบบเลยนะ ต้องบอกว่า AI ฉลาดเพื่อนๆกล้องบางรุ่นบางยี่ห้อนะถ้าเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอมาเป็นการถ่ายตุ๊กตาแบบเนี้ย AI มันไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยนี่คือตุ๊กตานะบางทีมันถ่ายไปแล้วมันกินเข้ามาในตัวแบบเพื่อนๆแต่ว่า AI ตัวนี้ฉลาดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการถ่ายตุ๊กตาแต่ว่าการตัดขอบระหว่างฉากหลังกับตัวแบบนี่คือว่ามันเนียนกริบไปดูดิ เห็นไหม โอ้โห ถ่ายได้ดีมากเพื่อนๆบทบูต่อมานะครับจะเป็นการถ่ายภาพกลางคืนนะฮะอันนี้เดี๋ยวพี่ใหญ่จะไปทำคลิปแยกอีกทีนึงละกันนะครับไป test ในส่วนของ Note 9 Pro ให้ดูอีกครั้งหนึ่งละกันเพราะว่าตอนนี้เวลากลางวันเนาะเราก็จะมีการถ่ายแบบพาโนรามาเพื่อนๆนะไม่มีอะไรมากแล้วก็จะเป็นการถ่ายแบบหมวด Pro นะครับก็สามารถที่จะปรับแต่งพวกค่า white balance อะไรพวกนี้ได้เห็นไหมเพื่อนมีโทนสีโทนแสงมาให้เราเลือกนะครับเราสามารถปรับเพิ่มเติมทีหลังได้อีกนะฮะปรับย่อยไปอีกแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกค่า ISO white balance นะครับ speed shutter อะไรแบบนี้แหละในส่วนของการดูหนังฟังเพลงผ่านแอป YouTube นะครับสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p เลยนะครับเพื่อนๆ ขยายดูเต็มหน้าจอแบบนี้ได้เนาะ ในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหดีเลยนะเพื่อนนะ เห็นไหม ชัดมากนะครับ โอเคมา test ลำโพงกันหน่อยเพื่อนๆกับเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro นะครับตัวนี้พี่เปิดสุดเลยนะ โอ้โห ลำโพงคือดีมากเพื่อนๆ เสียงค่อนข้างดังนะครับที่สำคัญเบสคือโอ้โหแน่นเลยอะ แบบเสียงแบบตึบโป๊ะตึบตึบเลยแหละ <laughs> เบสโคตรดี ส่วนเสียงแซกเสียงแหลมเนี่ยโอ้โหคมกริบเลยเพื่อน ค่อนข้างชัดเจนนะครับโดยรวมคือทุกอย่างคือ perfect มากเพื่อนๆในส่วนของลำโพงนะ ต้องบอกว่ากราฟิกทุกอย่างนี่คือสวยมากอะเพื่อนๆ ภาพสวยจริงๆ แล้วตัวละครฉากเฉิกอะไรแบบนี้โอ้โหคมมาก เล่นค่อนข้างลื่นนะเพื่อนนะค่อนข้างลื่นนะบอกตรง อู้ นะตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง เอาเป็นว่าถ้าใครจะซื้อมาเพื่อเน้นในเรื่องของเกมเพื่อนๆนะบอกให้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากไม่มีผิดหวังนะฮะ โอเคแล้วนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว Redmi Note 9 Pro นะเพื่อนๆนะอย่างที่บอกไปเลยว่ามีทั้งหมด 2 ราคานะครับนั่นก็คือตัว RAM 6 ROM 64 ตัวนี้อยู่ที่ 7,999 บาทนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 ตัวนี้อยู่ที่ 9,999 บาทนะครับต้องบอกว่าถ้าใครเน้นในเรื่องของกล้องก็ดีวิดีโอก็ดีเกมก็ดีนี่คือมือถือที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างจริงๆเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ